สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ วันนี้เราพาไปที่วัดทุ่งเศรษฐีที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ตามที่เห็นในภาพเลยนะคะ วัดนี้ก่อตั้งโดยหลวงตาอ๋อยนะคะ หรือว่าหลวงตาย่ามแดง ซึ่งที่ดินตรงนี้ค่ะ ท่านยกให้เพื่อสร้างสำนักสงฆ์ แต่ภายหลังในนิมิตท่านได้เห็นว่าพื้นดินบริเวณนี้เป็นแผ่นดินสามโลกธาตุ นอกจากนี้ยังเห็นเจดีย์สวยงามขนาดใหญ่ ก็เลยได้ชวนลูกศิษย์นั่งกรรมฐานค่ะ แล้วก็นั่งสมาธิไปชมปราสาทด้วยกัน จนสามารถถอดแบบมาสร้างเจดีย์ได้สำเร็จ โดยมีนามว่าพระมหารัตนเจดีย์ศรีไตรโลกธาตุค่ะ ระหว่างที่ส้มเล่าไปนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆเห็นภาพไปด้วยนะคะ เจดีย์นี้เนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากเจดีย์จุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นาลเจดีย์ในนาคพิภพ โดยมีความเชื่อว่าจุดที่สามโลกมาบรรจบกันก็คือมนุษย์นาคแล้วก็สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ค่ะ ก็จะเห็นนะคะเมื่อสักครู่เราจะเห็นเป็นประดิษฐานอยู่กลางน้ำแล้วก็เป็นฐานสี่เหลี่ยม ก็สื่อถึงอริยสัจสี่นะคะ แล้วก็อย่างภาพที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือพระนิลวันโนสีโลทรัพย์อุดมก็คือหลวงปู่ดำค่ะ ก็คือท่านจะประดิษฐานอยู่ด้านในนี้นะคะ วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ มีความสวยงามมากๆเลย แล้วก็มีจุดที่สามารถชม แล้วก็มีสะพานขึงไปด้านหลังเพื่อให้ถ่ายภาพได้มุมเก๋ๆด้วยค่ะ อย่างจุดนี้นะคะ อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือเป็นด้านล่างค่ะ ซึ่งเรียกว่าใต้ฐานเจดีย์เนี่ยเราสามารถลงไปชมปริศนาธรรม ซึ่งจะมีภาพเขียนที่สวยงาม แล้วก็เปิดแอร์ไว้เย็นเฉียบเลยค่ะ นอกจากการไปเดินชมผ่อนคลาย แล้วก็ได้รับความรู้เพลิดเพลินกับ สิ่งที่จัดแสดงอยู่นะคะ ก็จะมีทั้งรูปภาพ แล้วก็มีทั้งรูปปั้นด้วยค่ะ อันนี้นะคะก็จะอยู่ในชั้นใต้ดิน หรือจริงๆก็คือใต้ฐานเจดีย์ค่ะ มีทางเดินลงไป ที่ขอนแก่นก็ต้องบอกว่ามีวัดสวยๆ แล้วก็วัดเก่าแก่หลายแห่งเลยนะคะ วัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยอาจจะไม่ใช่วัดเก่าแก่มาก แต่ว่าเป็นวัดที่สวยงาม อยากให้มาชมกันนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นว่าจุดที่สามโลกมาบรรจบกันค่ะ ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพวาดที่อยู่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้เราสามารถชมแล้วก็ถ่ายรูปได้นะคะ ด้านล่างก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยเนาะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยที่เราถ่ายมาก็คือถ่ายมาหลายๆมุมค่ะ ให้เพื่อนๆเห็นโดยรอบ และตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าสุดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปในตัวเจดีย์ค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วเราจะพาไปที่ไหนตามต่อไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ